สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์พันทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้พามาเที่ยวชมแปลง โหระพา นะครับใบใหญ่ๆเขียวๆสวยๆอย่างนี้เดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณ
ปุ้ยค่ะ
ปุ้ยนะครับเมื่อกี้พาเราไปดูกุ้ยช่ายแล้วอันนี้แปลงนี้โหระพา
ใช่ค่ะ
นะครับนาราภิรมย์เหมือนกัน บางเลนเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ โหระพาของคุณปุ้ยกี่ไร่ตรงนี้
ก็ร่องละไร่เหมือนกันค่ะ
ร่องละไร่เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ
เอาแน่นอนฉีดโฟร์ทรีไปกี่ครั้ง
4 ครั้งค่ะ
แตกต่างอย่างไรก่อนฉีดหลังฉีดเอาเลยไม่เสียเวลา
ก็ คือใบมันใหญ่ขึ้น แตกยอดเยอะขึ้น แล้วก็ใบหนาขึ้น ค่ะ
แตกยอด ใบหนาใบใหญ่
คือเนี่ย กิ่งมันจะแตกเยอะขึ้น
เดี๋ยวคุณปุ้ยลองเอานิ้วทาบดูดิเมื่อกี้ทาบให้เราดู
นะ นี่ นี่ค่ะ 3 นะ
โอ้โหขนาด3นิ้วเลยนะครับท่านผู้ชม
ใช่นี่ อ่ะ
นะครับอันนี้ไม่ใช่นิ้วคนแคะนะครับ
ต้น <laughs> นี่เห็นไหม
<laughs> นิ้วคนจริงๆนะฮะ
33 33 ได้หมด 33
คือใบมันใหญ่มันหนาขึ้นหรือไง
ใบมัน ใช่ ทั้งใหญ่ทั้งหนา
สุดยอดนะครับผลลัพธ์ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับประทับใจเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วความประหยัดเป็นไงครับคุณปุ้ย
ปุ้ยว่าไม่แพงนะ ปุ้ยว่าประหยัด
ครับ
ก็ ปุ้ยใช้
ขอโทษนะคะ 4 นิ้วนะ
ซอง <laughs> ซองหนึ่ง ซองหนึ่งปุ้ยใช้ มันใช้ได้
ฉีดได้กี่รอบ
คนขายบอกว่าตักได้ 40 ช้อน ปุ้ยใช้ 2 ช้อนต่อ 1 ครั้ง ต่อ 1 ร่องเนี่ย
ก็แสดงว่าใช้ได้20ครั้ง
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหประหยัดมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
4 ใบ
อันนี้โอ้ขนาด
ไอ้ 4 นิ้ว 4 นิ้ว
4นิ้วเลยนะของพี่กรณ์นะพี่กรณ์นี่นะครับ
พี่กรณ์นิ้วรีบเปล่า
ไม่ใช่ว่าเป็น
ไม่รีบ <laughs> นิ้วใหญ่
ไม่นะครับเป็นคนนิ้วใหญ่อยู่นะครับสำหรับพี่กรณ์นะโอ้โหใบหนามากเลยใบหนามากเลยครับ
หนามาก ใบหนาจริง
นะครับ อย่างนี้น้ำหนักดีครับท่านผู้ชมนะครับบอกได้เลยว่าน้ำหนักดีโอ้โหความประทับใจสุดยอดครบทุกเวอร์ชันขอบคุณคุณปุ้ยมากครับเปิดสวนให้เราชมนะครับสวนโหระพากินสดก็ได้เนาะเพราะว่าเป็น
ใบหนาแบบ ใช่ใช่ใช่ ค่ะ <laughs> เป็นอินทรีย์ด้วย
อินทรีย์ใช้เคมีน้อยมากนะครับนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นโฟร์ทรีของเราไปเรียบร้อยครับเดี๋ยวติดตามในเกษตรพิทักษ์โลกของพวกเราได้ครับเชิญ นะครับ เชิญชมได้เลย